สวัสดีพี่น้องป้องปายเด้อค่ะ มื้อนี้สิพามาเบิ่งต้นไม้ที่เราชำกันไปเมื่อ 2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์ที่แล้วเนาะ เริ่มจะติดกันแล้วนะจ๊ะ น้องกุหลาบก็ติดแล้ว อันนี้คือสิรอดอยู่เด้อค่ะ อันนั้นก็จะสวยๆ นะคะ ดอกสีม่วงๆ ใหญ่ๆ ยาวๆ <laughs> เนาะ ติดหลายอย่างอยู่เด้อค่ะ ลองชำดูมันก็ติดอยู่นะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นเครือๆ เป็นเถานะ ติดอยู่ จักเขาเอิ้นดอกหยังแหน่ ผู้ใดฮู้ก็คอมเมนต์มาแหน่เด้อค่ะ ว่าดอกหยังแหน่เนาะ อันนี้เพิ่งชำใหม่เด้อค่ะ อันนี้สวยๆ ได้ดอกเพิ่น บ่ได้ฮู้ดอก ชื่อดอกเพิ่นบอกมาอยู่ แต่ว่าหังจำบ่ได้เด้อค่ะ นี่ก็เริ่มติดแล้วเห็นบ่ค่ะ นี่น้อยนี่เพิ่นกำลังแตกแขนงแตกยอดออกมา แบบนี้เด้อค่ะ นึกว่าสิบ่ติดเด้อค่ะ อันนี้บอนบ้านเฮาเด้อค่ะ บอนบ้านเราเพิ่งจะออกมาหนึ่งใบนะคะ ฮกหลงเด้อค่ะ ที่เอามานี่ อันนี้ก็คือผักแป้นบ้านเฮาเด้อ กุ้ยช่ายนั่นเองนะคะ เอาไว้ผัดกะเพรา โอ้ ไม่ใช่ผัดกะเพรา ผัดว่าเว้าผิดบอกถูกเนาะ ขอโทษหลายๆ เอาไว้ผัดไทยเด้อค่ะ ตัวนี้ เป็นดอกเต็มเลย ปีนี้บ่ค่อยได้กินผัดไทยปานใดเด้อค่ะ โอ้ย มีความภูมิใจหลายๆ เด้อพี่น้อง เพิ่นออกดอกเนาะ ออกวงยอดให้อยู่ นี่ต้นวิสเทอเรียของเรา โอเค เขาก็ตัดแต่งต้นไม้ไปหลายเติบเด้อค่ะ กำลังงามเลย เดี๋ยวสิมาอัปเดตเรื่อยๆ เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันเด้อค่ะ